สวัสดีครับ เรามาดูรถไฟที่สวนสนประดิพัทธ์กันนะครับ รถธรรมดาที่ สองหกหนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพงสวนสนประดิพัทธ์กำลังจะเข้าปลายทางสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ตามเวลานะครับ ตามเวลา วันนี้ได้ จี เอ นะครับ จี เอ จี เอ สี่ ห้า สามสองนะครับ มีหัวบิ๊กเมาส์ด้วยนะครับ
รถไฟมา รถไฟมา ไม่มีคนเลยอ่ะ
ลงหมดแล้ว
ลงหัวหินแน่เลยอ่ะเนาะ
น่าจะลงหัวหิน
มันเป็นขบวนที่นาวินมาปะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออไม่มีคนเลย
ไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ
ไม่มีคนนั่งเลย
ตู้สุดท้ายเนี่ย ไม่มีคนเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับครับ